ทำให้เราอยากจะมาตรงจุดนี้เนาะ ป้ามดเขาค้อนะคะเพื่อนๆก็คงจะรู้จักเนาะนะคะคุณพลอยขึ้นมาไลฟ์สดพี่เล็กมี <laughs> แบตเตอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อวานนี้แหละค่ะเมื่อวานพี่เล็กขึ้นไลฟ์เอ่อมีการเชื่อมต่อช้าเข้ามาบังเลยตั้งค่ะ <laughs> การเต้นบางทีมันมันไม่ใช่ทางเราไงค่ะสมเพียรดวงเกตสวัสดีพี่อนุทิตาค่ะทักทายเนาะหมดต้นแล้วไม่เอานะคะน้องนภสินด้วยค่ะลูกท้อจะหมดต้นแล้ว พยายามหน่อยนะคะพยายามหน่อย ก็ไม่ต้องดาวไว้เพราะว่าการรับดาวก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ หน้าไลฟ์สดมันก็เพื่อเพื่อนๆ ไลฟ์มาไม่เคยหยุดเลยนะคะคุณพลอยคำจันทร์ <laughs> เล็กก็ทำทำทุกวันไลฟ์สดทุกวันไลฟ์เป็นเวลาด้วยนะคะแรกจากการเข้ามา มีรายได้กับ Facebook นะ Facebook เนี่ยแหละ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเล็กเองก็หวังไว้ว่าขอให้ผ่าน เป็นกำลังใจให้กันตลอด ถึงผ่านไปแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะให้กำลังใจกันทุกวัน เอ่อเข้าไปนะ เป็นลูกศรอย่างคุณพี่หนูจีเนี่ยน้องนภสินเกี่ยวแบบนี้นะคะเอ่อเพื่อนๆจะได้กดไลค์หรือว่ากดหัวใจกันได้นะคะ ค่ะนะคะก็ถือว่า มันก็เป็นลูกเล่นชนิดหนึ่งนะคะก็รู้สึกว่า แต่ว่ามันไม่ผิดกฎผิดก็เหมือนเราไปมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆเนาะเราก็ได้เหมือนกันเนาะเราก็ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้นะเพื่อนๆได้เราก็ได้สวัสดีจ้าพี่หนูจีนะคะ รักๆกอดๆกันนะคะให้กำลังใจกันคุณพี่หนูจีก็ผ่านแล้วนะคะน้องไม่รู้เรื่องไม่มีแนวทางอะไรนะคะเข้ามาแบบงงๆเหมือนกันงงของตัวเอง <laughs> แล้วก็นึกว่าเอ่อการเข้าไปดูคลิป โอเคจ้า รักๆกอดๆกันไว้เดินไปด้วยกันนะคะ ให้กำลังใจกันไลฟ์สดมั้งเปล่าคะ คุณพลอยคำจันทร์ ได้ไลฟ์สดหรือเปล่าคะ ถ้าไลฟ์สดแจ้งเวลาได้เอเพื่อนหน่อย ขออาบน้ำก่อนเปิดตาไว้นะคะได้ค่ะป้าพา อาบให้เกลี้ยงเลยนะ <laughs> ไอมาไม่เคยหยุดเลยนะคะคุณพลอยคำจันทร์ <laughs> เล็กก็ทำทำทุกวันไลฟ์สดทุกวันไลฟ์เป็นเวลาด้วยนะคะว่าก่อนที่จะมาขึ้นไลฟ์ก็พักสายตานิดนึงนะเพื่อนๆเนาะ เราใช้สายตาเยอะแล้วอ่า ต้องไลฟ์หน่อยนะ พยายามหน่อยค่ะ <laughs> เพราะว่านาทีมันไม่ไม่รอใครนะไม่รอเวลาไม่รอจากการเข้ามา มีรายได้กับ Facebook นะ Facebook เนี่ยแหละ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเล็กเองก็หวังไว้ว่าขอให้ผ่านอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดนะเพราะว่าบาง มันเป็น เอ่อรู้สึกว่า ใจเล็กด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะหัวใจหรือว่าแดงๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณเล็กสำหรับคำทายคุณพลอยนะคะ แต่ แต่การมามาทำคลิปนี่แหละค่ะนะคะคุณพลอยเรามีอยู่ประจำ เล็กจะจะจะเข้าไปหลายๆห้องเนาะ เพื่อนที่อยู่ประจำก็คือจะมีกันอยู่แล้วเนาะรู้จักกันเนาะนะคะพี่หนูจีสวัสดีค่ะสวัสดีจากคุณอนุทิตา <coughs> ต้องไม่ตรงกันด้วยนะคะต้องไม่ตรงกัน เอ่อ เราต้องต้องคือเราต้องทำแบบว่า ออกน้องรัชพงศ์ไปแล้ว <laughs> บางทีเราก็ บางทีเพื่อนที่ผ่านไปแล้วนะประสบการณ์บางทีเราก็ไม่ว่าเราผ่านกันทุกคนก็พอมาจากเพื่อน เพื่อนที่จะมีแรงบันดาลใจให้เราผ่านตรงจุดนั้นมานะคะยังค่ะแจะยังอ๋อยังไม่การเปิดค่ารับดาวไม่ได้ คุณอนุทิตาก็ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเขาจะมีช่องเขาจะไม่เป็นไรค่ะลองอีกสักตั้งหนึ่งนะคะป้าพา ค่ะอย่างน้อยนะกำลังใจจากเพื่อนๆนี่แหละเดี๋ยวจะส่งพลังไปให้ค่ะป้าพา เล็กเห็นแล้วเล็กเห็นแล้ว <laughs> ดวงดาวสีเหลืองๆเลยนะคะ ยังไม่มีที่รับดาวเหมือนกันค่ะทำยังไงที่มาส่งกำลังใจให้เล็กนะคะเล็กก็ให้หัวใจนะคะเล็กให้หัวใจ <laughs> ค่ะน้องเทพบุตรขาสั้นบอกสวัสดีหน้าหลังบ้านด้วยอะไรด้วยนะคะมาชมหนังชมละครนะคะที่เล็ก ที่เล็กเป็นคนแสดงที่เล็กเป็นคน <laughs> ทุกอย่างเพื่อนๆทุกคนก็รัก เล็กเองก็ยังว่าอยากจะถามป้าพาอยู่เหมือนกันว่าทำแบบไหนนะคะ <laughs> จะได้เต้นสวยๆอย่างนั้นมั่งนะคะแบบพูดไวๆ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 อะไรอย่างเงี้ยแบบเออเราต้องเป็นทิ้งช่วงทิ้งทำนองให้เพื่อนๆฟังด้วย เอ่อคลิปที่ ที่เป็น สาระอาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ ก่อนเนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่สินวลก็ไลฟ์สดแล้วใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ วันพุธเจอกันนะคะ มานะหน้าบ้านเล็กเนาะ ขึ้นมาภาพนิ่งมา มีเห็นหลายๆท่านนะแต่ของป้าพานี่ไม่มีค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย ก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะเพราะว่า อ๋อเข้าไปในแอป CapCut ก็น่าจะอยู่หมวดของระบบ ของแอปแอป CapCut นะ พูดด้วยเนาะ ฟังแล้วจะได้ลื่นหูด้วยแล้วก็สบายหู แล้วก็ฟังชัด ในการเราจะเต้นอะไรที่มันโลดโผนอย่างเขา <laughs> เราก็เต้นไม่เป็นด้วย <laughs> เต้นไม่เป็นใช่ไหมนะคะเต้นวันแรกนะคะการขึ้นไลฟ์วันแรกนะคะคุณจะนับเป็นหนึ่งเลยนะ เราต้องไลฟ์สด คือ การเอเพื่อนหน่อย ขออาบน้ำก่อนเปิดตาไว้นะคะได้ค่ะป้าพา อาบให้เกลี้ยงเลยนะ <laughs> อย่าง สง่าผ่าเผย นะคะเราจะได้มีงานจะได้มีใจเพื่อนๆเนี่ย เขาก็จะดูว่าเรานี่แหละ ผิดปกติ <laughs> ผิดปกติค่ะนะคะ น้องนภสินนะคะป่าสวัสดีค่ะข้าวปั้วปั้วเลยนะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องเล็กพี่ขึ้น <laughs> หรือยังอะไรเนี่ย ให้เลยนะคะแจ้งเวลาเพราะว่าเล็กเองก็เป็นสายดันอยู่นะ <laughs> สายดันค่ะสายดันช่วยกันเนาะช่วยกันนะคะ ก็มันต้องต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนการการพูดด้วยเนาะ นะคะน้องนภสินสามารถเฉพาะตัวของตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะก็ขอให้คลิปปังๆนะแต่คนดูเขาก็จะเห็นว่าเอออันนี้เออนึกนึกออกเลยนะ นึกตามรูปตามภาพได้เลยเราเองเราก็ว่าเราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขดีนะ <laughs> เราขอตัวไปก่อนนะคะแบ่งปันให้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะแบ่งกันกันดวงดาว <laughs> พี่เล็กบอกขอแบ่งด้วยนะคะดวงดาวเนี่ยพี่เล็กเงียบมากเหมือนกัน แต่ว่าเพราะว่า งวดที่แล้วโดน โดนถูก <laughs> สุจิยาบอกสวัสดีนะเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนจ้าสวัสดีเช่นกันจ้าเพื่อนสบายดีเนาะทานข้าวเยอะๆนะเพื่อนรู้สึกว่าจะสู้ๆไปนะ อ๋อเข้าไปในแอปแคปครับ ก็น่าจะอยู่หมวดของระบบ ของแอปแอป CapCut นะ ก็มีอะไรกันก็พูดคุยกันได้ค่ะหน้าไลฟ์เนี่ยแหละ <laughs> มีอะไรก็ถามไถ่กันได้นะคะบางทีทำทำทุกวันนี้นะก็ ทำคลิปส่งคลิป ก็เป็นคลิปบ้านๆคลิปบ้านๆของเรานี่แหละ <laughs> เพียรเนาะนะคะน้องเทพบุตรก็ผ่านแล้วนะคะเหลือแต่พวกเราเนาะ น้องนภสินยังเนาะนะคะน้องนภสินวันนี้เปิดบ้านหรือเปล่าสวัสดีค่ะคุณหนู สวัสดีจ้าพี่หนูจีนะคะ รักๆกอดๆกันนะคะให้กำลังใจกันคุณพี่หนูจีก็ผ่านแล้วนะคะน้องสมก็คือตั้งใจที่จะทำก็ขอให้กำลังใจจากเพื่อนๆนะคะนำส่งให้ขอให้สมหวังเนาะขอให้สมหวังแล้วก็ขอให้เดินไปข้างหน้าคุณพี่อนุทิตาเนาะนะคะ น้องเทพบุตรขาสั้นสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีจ้าลูกชายคนคนหลังครั้ง สามครั้งสี่ครั้งนะคะเข้าไปจนกว่าเขาจะจำหน้าเราได้ เขาจะเห็นหน้าเราทุกวัน <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะคะ ไม่ได้ทานกาแฟพี่เล็กแต่ นอนค่ะนอน เสียงอื้อๆเพราะว่านอนหลับไปแล้วก่อนจะขึ้นไลฟ์นะคะ <laughs> เล็กก็บอกว่าดีครับ ดีค่ะ ฮิฮิทำต่อเถอะค่ะ ฮิฮินะพี่เล็กเดี๋ยวด้วยนะคะ พยายามอย่าใส่เสียงเพลงนะคะ ถ้าเราอยากหารายได้กับ Facebook นะ ทำเป็นแบบ เป็นแบบของเจอกันก็